สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หน่วยล่ามการแพทย์ในอเมริกานะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหกนะหลังวันวาเลนไทน์มาเรียบร้อยแล้ว เราตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ไม่รู้เป็นไรนึกว่ามันเป็น daylight saving time ไปเรียบร้อย เพราะว่าปฏิทินในหัวเราเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเดือนข้างหน้าใช่ไหมเราก็นึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ สิบหก มีนาคม แต่ว่ามันยังเป็นเดือนกุมภาอยู่เลย แล้วเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวต้องมาเริ่มงานหกโมงเช้าเอ่อหรือว่าเจ็ดโมงเช้าประมาณนั้น แต่พอลุกดูนาฬิกาแล้ว ตื่นมาเร็วทำไมตั้งตีสี่ครึ่งแต่ว่ามันตื่นแล้วก็เอ่อเริ่มกิจกรรมตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เลยได้ออกกำลังกายตอนเช้าก่อนเริ่มทำงานด้วย ช่วงเช้าเนี่ยเออตอนวันนี้เราก็จะมีtraining เยอะแยะมากเลยก็จะเป็น training HIPAA ประจำปีนะคะ เราเอ่อเขาจะตั้งเวลาเอาไว้ให้ใช่ไหมว่าให้ทำสี่สิบห้า นาที แต่ว่าเราอะทำเสร็จก่อนก่อนเวลา เพราะว่ามันไม่ต้องดูวิดีโอไงก็คือมันอ่านเราอ่านเร็วอยู่แล้วแล้วข้อมูลหลาย ๆ อย่างมันก็แบบเหมือน train อยู่แล้วทุกปีทุกปี แล้วว่ากับหลายบริษัทอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นข้อมูลเดิม ๆ ใช่ไหมเอ่อเขาตั้งเวลาให้ทำประมาณ สี่สิบห้า นาทีเป๊ะๆแหละ แต่ว่าเราก็ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที เพราะว่าอ่านเร็วๆ แล้วก็test ทำข้อสอบมันก็เอ่อแล้วก็สอบนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ใช้ common sense แบบความรู้แบบทั่วไปอ่านอ่าอะไรที่เขาบอกให้กากบาท หรือว่าเออติ๊กดูคำคำตอบอะไรพวกเนี้ยหรือว่าเติมคำในช่องว่าง คือมันก็ใช้ความรู้ทั่วไปได้นะคะ คือสำหรับคนที่ไม่ต้องแบบไปอ่านเยอะๆอะไรพวกเนี้ยอ่า ก็เราก็เลยมาถามทีมของเราว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าเราทำ HIPAA training นะ training เกี่ยวกับ HIPAA เสร็จแล้วเนี่ย เออ เราจะกลับไปทำงานเลยได้ไหม แล้วเพื่อนร่วมงานเราอีกท่านหนึ่งเขาก็เลยบอกว่า จะต้องโทรไปที่เอ่อของ customer service บริษัทใช่ไหม แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เขาทราบก่อน แล้วเขาก็จะได้เปลี่ยนสถานภาพเราบอกว่าเราอะอยากกลับไปทำงานเอ่อเร็วกว่าเวลาที่ปกติใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือผู้จัดการนั่นแหละเป็นคนบอกเขา เราก็เลยอ้าขอบคุณนะคะ ก็เลยเออทำแป๊บเดียวเราตอนแรกนึกว่าจะใช้เวลานานตั้ง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยอ่าสำหรับ call วันนี้นะคะ นอกจาก training แล้วก็เรา train เยอะมากเลยนะ แล้วก็ train เกี่ยวกับเอ่อวันนี้สอบ Medicare เอ่อ Part C Part D นะคะทำ quiz ก็ไม่มีปัญหาอะไรเอ่อเพราะว่าเราก็ไม่ได้จดอะไรนะคะ ก็คือคือครั้งแรกถ้าหากว่าเราทำครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกเลยเนี่ยเอ่อมันก็จะจำได้เยอะกว่า แต่ว่าพอหลังๆมาก็เหมือน train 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 นะคะ ทุกปีทุกปีไปเอ่อเราสอบทุกอย่าง สอง อัน training ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผิดแค่ข้อเดียว <laughs> ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าเอ่อไม่ต้องสอบ สี่ห้า ครั้งเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย ครั้งเดียวเสร็จผ่านจบสิ้นสิ้นสุดไป แล้วก็ทำ training อย่างอื่นไปสำหรับ call วันนี้นะคะ call แรกเนี่ยเอ่อเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์เขาโอนสายมาให้เราใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็แนะนำตัวว่าเราเป็นล่ามภาษาไทย ล่ามการแพทย์ภาษาไทย พร้อมให้บริการ แต่ว่าพยาบาลหรือว่าคนที่เขาอยู่อีกสายเนี่ยมันเป็นเสียงมาเขาบอกว่าเขาต้องเขาอยากได้ sign language แล้วก็เออดิฉันเป็นล่ามภาษาไทยนะคะ ไม่ใช่ sign language ไม่ใช่แบบแบบ ภาษา sign language อะเนาะเขาก็เออเราก็เลยเข้าใจว่าสงสัย operator ฟังผิดว่าคุณ หมอเขาหรือว่าพยาบาลฝั่งที่เขาโทรมาเนี่ยเขาต้องการล่ามภาษาไทย เพราะว่าคำว่า Thai and sign ถ้าหากว่าพูดในโทรศัพท์เสียงมันก็แบบฟังไม่ชัดนะเนาะก็ไม่โทษเขาแล้วก็บอกโอเคนั้นต้องขออภัยด้วยนะคะดิฉันเป็นล่ามภาษาไทยเดี๋ยวดิฉันโอนสายให้กับ sign language ให้ เพราะว่าเขาต้องการแบบวิดีโอใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาต้องการ sign language เป็นภาษาไทยเหรอเอ่อซึ่งคนที่เขาเป็นล่าม sign language เนี่ยมัน มันเฉพาะมากเลยนะ <laughs> ก็คือ American Sign Language มันมันไม่มีคนไทยที่ sign ทำ sign พวกนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็แบบแบบ certify อะไรพวกนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะคะ หายากมากมากคือไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอาจจะมีแต่ว่าเขาก็คงจะไม่มาทำงานตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นบุคคลที่แบบ หายากมากกว่างมเข็มในมหาสมุทรก็แล้วกัน โอเค เราก็เข้าใจว่าเป็นความผิดพลาดของ operator เพราะว่าเขาโอนสายมาให้ล่ามไทย แต่พยาบาลเขาต้องการล่าม sign language ที่ว่าเป็นวิดีโอ แล้วก็โอเคไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวเราโอนให้นะคะ รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่ ข้อที่สองอันนี้ก็จะเป็น ผู้หญิงแก่มาที่ คลินิกทั่วไปนี่แหละ แล้วทีนี้เขามีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็หายใจไม่ออกใช่ไหม มากับลูกสาว มากับหลาน เออ หลานพามา หลานพอพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่คลินิกมันเป็นคลินิกเล็กงันมันเออเขาทำ อี เค จี ไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่รู้สาเหตุว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นมีอาการแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยบอกว่าต้องให้เธอเอ่อหลานเขาเนี่ยพาป้าเขาอะไปที่โรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มากกว่านี้ แล้วก็จะ รู้สาเหตุว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะคะ เอ่อเขาก็พาไปนะ เพราะว่าไปที่คลินิกเหมือนเหมือน urgent care เขาไม่มีอุปกรณ์เยอะนะ ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลไปห้อง emergency room อะไรพวกเนี้ย ข้อที่สามก็จะเป็นเอ่อเอ่อ น้องเขามา เอ่ออ้ออันนี้จะเป็นคุณคุณป้า อันนี้เราจำแกได้แกอายุเลขแปดแล้วแหละ เออ น่ารักน่ารักเออก็พอจะจำแกได้อยู่ แกก็จำเราได้นะ คือแกก็จะ เป็นคนที่จดละเอียดเลยนะ จดว่าเออ มีคำถามให้เขาของตัวเองแล้วก็ของคุณสามี เพราะว่าสามีแกเป็น stroke ไง แล้วทีนี้แกก็ต้องดูแลคุณสามีด้วย อ่าแล้วเอ่อพวกเอ่อเอ่อเอ่อนัดคราวนั้นอ่ะ เออ มันก็จะเรียกว่าเป็น Medicare เอ่อ annual Medicare visit ก็คือเป็นการตรวจร่างกายประจำปีของ ผู้คนแก่ที่เขาใช้โปรแกรม Medicare ใช่ไหมทุกๆ ปีเขาก็จะมีแล้วเวลาการตรวจร่างกายของคนแก่ที่เขาเข้าร่วมโปรแกรม Medicare เนี่ย มันก็จะแตกต่างกันกับการตรวจประจำปี ตรวจร่างกายประจำปีของคนทั่วๆไปแบบรุ่นเราอะเนาะเพราะว่าของคนแก่มันก็จะเป็นการ ถามเกี่ยวกับความทรงจำด้วยเออแล้วน้องพยาบาลใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องถามคุณป้าแกยี่สิบคำถามนะเออถามถามทุกปีเลยเพราะว่าเวลามาก็จะได้เช็คความจำของคนแก่ด้วยแกก็บอกว่า ไม่มีข้อมูลไม่มีคำตอบจากปีที่แล้วเหรอ ทำไมต้องถามอีกเออเราก็เลยแจ้งให้ทราบว่าเขาก็จะถามแบบนี้ทุกๆปีนะคะก็จะได้ดูว่าเอ่อผู้สูงวัยเนี่ยมีสมรรถภาพความทรงจำดีมากน้อยแค่ไหนคือเขาต้องประเมินทุกๆปีนะแกก็เออโอเคให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่แกก็ขำๆตลกนะแบบคนแก่อารมณ์ดี ตอบแล้วก็มี task หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ การให้จำเงี้ยแกก็เราก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพูดสามคำให้คุณป้าฟังนะคะจำไว้นะว่าสามคำนี้คืออะไรเสร็จแล้วเขาจะให้วาดรูปนาฬิกาแล้วก็บอกนาฬิกาพอวาดรูปนาฬิกาบอกเวลาเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะถามว่าเออสามคำที่บอกไปตะกี้จำได้ไหมแกก็โอเคอ่ะแกก็ทำไปใช่ไหมพอแกจำได้แค่สองคำแกก็บอกเอ๊ะจำไม่ได้โอ้ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็เก่งแล้วนะคะอ่าจำได้สองคำจากสามคำนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วทีนี้พอมาพบคุณหมอแกก็มีสมุดจดความดันอะไรของแกไปใช่ไหมแล้วก็ถามหมอว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะแกบอกว่าเนี่ยวิเราทึ่งทึ่งคนแก่รุ่นนี้มากเลยนะแกบอกว่าเนี่ยฉันแต่งแกก็พูดคุยกับตลกกับหมอนะบอกว่าเนี่ยฉันแต่งงานมานะฉันไม่คิดว่าฉันต้องมาดูแลสามีแค่นึกว่าสามีฉันจะมาดูแลฉันซะอีกแต่ว่าเอ่อตอนนี้สามีเขาเป็นสโตรกไงแล้วทีนี้ก็ต้องเป็นคนดูแลสามีเป็นคน ให้ยาให้พาไปหาหมอจดทุกอย่างแล้วแกก็บอกว่า เนี่ยนะอย่างป้าเนี่ย เอ่อเอ่อดู YouTube หมอไทยทุกวันเลยนะแกก็บอกชื่อหมอไทยมาแกบอกว่าดีมากแล้วก็จดเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปตามหาดูเพราะว่าแกบอกว่า เอ่อตอนนี้เรื่องสุขภาพสำคัญมากเลยแล้วก็เอ่อแกต้องดูแลสามีแล้วสามีแกบางทีไม่อยากกินนู่นกินนี่แล้วก็ทำให้แกโมโหไงเออแล้วเอ่อคุณหมอก็เข้าใจนะเออแกก็เป็นคนที่อารมณ์ขันดีแล้วก็เอ่อเข้าใจว่าเออเอ่อเวลาแกมาแกก็จดคำถามของแกเอาไว้นะป้ามีคำถามของป้าสามคำถามเออแบบแกบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นหมอไทยใช่หมอหมอไทยเก่งเราก็บอกว่าใช่เราเห็นด้วยหมอไทยเก่งหมอไทยเวลาเราไปหาหมอใช่ไหมเขาจะบอกหมดเลยนะ ไม่ต้องมามาให้เราถามอะแต่ว่าถ้าหากว่าไปหาหมอที่อเมริกาแกก็บอกว่าเอ่อเราอะเป็นคนไข้เราต้องเตรียมคำถามไปถามเขาเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ถามเขาก็ไม่บอกไงเออเหมือนเราเป็นโรคอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะไม่บอกเพิ่มเติมเขาจะไม่เป็นเหมือนหมอไทยซึ่งอันนี้คือความต่างแล้วแกก็บอกว่าสมัยก่อนนะจะไปถามอะไรใครก็ต้องไปถามคนนู้นคนนี้แต่ว่าสมัยนี้แกบอกแกถาม เอ ไอ หมดเลยเราบอกอุ๊ยเราทึ่งมากเลยนะไปเป็นคนแก่ที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเออแล้วก็ค่อยจดค่อยจำอะไรพวกเนี้ยแกก็บอกแกดู YouTube หมอไทยคือให้ได้รู้ไม่มีความรู้ว่าเออเราจะมาถามหมอที่อเมริกาเนี่ยเออเวลาหาหมอฝรั่งใช่ไหมจะถามอะไรได้ได้มีองค์ความรู้บ้างเล็กน้อยเอ่อพอเข้าใจแล้วเราก็มาถามแล้วก็ถาม เอ ไอ ด้วยนะว่าเออเนี่ยถ้าหากว่า มีอาการแบบนี้ฉันควรจะไปหาหมอที่ไหน แล้วแล้วแกบอกเออมันง่ายมากเราก็เก่งมากๆเลยค่ะคุณป้าขาอายุเลขแปดขึ้นแล้วแบบยังพัฒนาตัวเองแล้วก็รู้จักใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์ถาม เอ ไอ แกบอกแกก็ถามถามเป็นคำพูดเป็นภาษาไทยนี่แหละเออแล้วมันก็บอกออกมาใช่ไหมแกบอกอุ้ยสมัยนี้ดีมากแต่ว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกรู้สึกดีใจเนาะแบบอยากให้แม่ตัวเองเป็นแบบนี้บ้างแล้วว่าคนแก่ที่เมืองไทยคือคุณมีโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์เป็นแหล่งหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเวลาเราไปหาหมอหาหมอได้มันก็เป็นประโยชน์นะคะ ก็น่ารักดีสำหรับคุณป้าท่านนี้ แล้วก็ call ที่สี่ของเราก็จะเป็นน้องเขามาตรวจร่างกายนะคะ ตรวจประจำปี annual physical ครั้งแรก แต่ว่าพอดีเราต้องไปทำ HIPAA training ไง เราก็เลยพอหลังจาก เอ่อ เอ็ม เอ เอ่อ medical assistant ผู้ช่วยทางด้านการแพทย์เขาเช็คอินน้องเรียบร้อยก็คือเช็คถามคำถามทำวัดความดงความดันอะไรพวกนี้เสร็จ แล้วเขาก็ออกจากห้องไปเราก็เลยขออนุญาตน้องบอกว่าพี่ขอตัวนะคะ เพราะว่าพี่มี training เดี๋ยวพี่จะโอนสายให้ล่ามท่านอื่นมานะคะ เดี๋ยวนั่งรอคุณหมอแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เลย message ไปหาล่ามท่านอื่นบอกว่าเออเนี่ย ของฉันต้องไป training นะ คนไข้กำลังรอคุณหมออยู่เป็นแค่ annual physical ธรรมดาก็คือตรวจร่างกายประจำปี แต่ว่าก่อนที่เขาจะไปก่อน เอ็ม เอ เขาจะออกไปเขาก็ถามอยู่ว่าน้องอ่ะเขาอยากจะฉีดวัคซีน สาม ตัวนี้ไหม เพราะว่ามันได้ฤกษ์ต้องฉีดใช่ไหม อันแรกก็จะเป็น meningitis flu vaccine แล้วก็ เอช พี วี vaccine meningitis ก็คือ เนื้อเยื่อสมองอักเสบนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ เอช พี วี แต่ว่าน้องก็บอกว่า flu กับ เอช พี วี ก็สูตรเขาฉีดไปแล้ว แต่ว่า meningitis หรือว่าฉีดสำหรับป้องกัน เยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ย เดี๋ยวเขายังขอคิดดูก่อนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพยาบาลก็ปริ้นข้อมูลให้ แล้วก็ให้น้องเขากลับไปศึกษาอ่านดู แล้วค่อยบอกหมอก็ได้คราวหน้าค่อยมาฉีด หรือว่าเมื่อไหร่อยากจะมาฉีดก็มาฉีดได้นะคะ แล้วข้อสุดท้ายก่อนที่เราจะไปพักเบรกช่วงเที่ยงเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ call ที่ว่าคนไข้ท่านเดิมจากอาทิตย์ที่แล้วแหละน้องคนไข้แล้วก็ครอบครัวก็เห็นเราเขาดีใจมากเลย เราก็คุ้นๆแต่ว่าเรายังไม่ get ไงว่าเอ๊ะเออคือจำไม่ได้นะ เพราะว่ามันคนไข้หลายคนเออแล้วแล้วแล้วเราก็เอ่ออ๋อพอคุณหมอเขาเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่ง background อยู่ประมาณ สามสี่ ประโยคแล้วก็อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วพอจะจำได้แล้วว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็คือคราวที่แล้วเนี่ย คุณป้าแกหายใจ ไม่มีปัญหาเรื่องการหายใจเป็นไข้แล้วก็เหนื่อยอยู่ๆก็เหนื่อยอ่อนเพลียขึ้นมาคราวที่แล้วเนี่ยเขาไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็ทำพวกเอ่อเอ่อ อี เค จี แล้วก็ทำตรวจอะไรพวกนี้เขาก็ หมอเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ให้อยู่ต่อก่อนแล้ววันจันทร์ก็คือวันจันทร์นี้แหละที่ว่าจะมี plan นะคะก็คือว่าจะต้องทำยังไงเท่าที่เราทราบก็คือช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาย้ายคุณป้าเนี่ยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งอันนี้จะเป็นศูนย์หัวใจโดยเฉพาะ แล้วทีนี้พยาบาลหรือว่าคุณหมอที่เขามาคุยเนี่ยเขาก็บอกว่า เนี่ยนะ แกมี a mobile vegetation in her heart valve ก็คือมีก้อนเนื้อ ที่มันเคลื่อนที่อยู่ที่ลิ้นหัวใจ ตรงตรงลิ้นหัวใจของแก แล้วมันก็เลย แบบมันมัน มันก็มีวิธีการแก้ไขอยู่นะคะวิธีแรกก็คือเขาจะให้ มันเป็นการติดเชื้อนั่นเองนะคะ ตรงลิ้นหัวใจของแกใช่ไหม มันมี clumps มันมี a mobile vegetation ก็เรียกก้อนเนื้อนะเนาะที่มันแบบ move เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะอาจจะเป็นอาจจะเป็น clot หรือว่าเป็นลิ่มเลือดก็ได้ แต่ว่าหมอเขาบอกว่าหรือว่าพยาบาลท่านนี้เขาบอกว่ามันเป็น infection ก็คือเป็นการติดเชื้อนะคะ วิธีการรักษาก็จะมี สอง วิธีตอนนี้ก็คือเขาก็จะให้ ให้ยาปฏิชีวนะผ่านทางหลอดเลือดดำไปก่อนนะคะ แล้วก็วิธีที่ สอง ก็คือเขาก็จะทำการผ่าตัดโดยการเอาไอ้ก้อนเนื้อที่อยู่ที่มันวิ่งไปวิ่งมาตรงลิ้นหัวใจของแกนี่แหละเอาออก เพราะว่าอยู่ๆแกก็แบบมีอาการเป็นไข้ขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้เอ่อแล้วก็มีตัวหนาวตัวสั่น แต่ว่าอุณหภูมิ มันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะร่างกายมันก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าพอเรากำลังจะแปลใช่ไหมเพราะว่าพยาบาลหรือว่าหมอเขาบอกว่าช่วยบอกคนไข้หน่อยบอกว่าเขามี mobile vegetation in her heart valve แล้วก็เขาก็จะให้ antibiotics ผ่านทางสายน้ำเกลือ แล้วก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดเอาออกใช่ไหมเรายังไม่ทันได้พูดเลยสายมัน drop ไปก่อน เราก็เลย แล้วมันหมดเวลาช่วง ที่เราต้อง sign out สำหรับช่วงเบรกเราด้วยเราก็เลย อุ้ย ก็ใครได้ได้ได้ล่ามคนต่อไปเป็นคนอธิบายก็โชคดีนะคะ เพราะว่าดิฉันก็จะไป พักเบรกตอนเที่ยงแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายก็ค่อยมาอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคอันนั้นก็จะเป็นแปลช่วงเช้านะคะสำหรับภาษาไทยวันนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมาอัปเดตทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง